สวัสดีครับ วันนี้ก็จะอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ 94 รางวัลที่ไม่คาดคิด ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Read Manga ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ไปเริ่มกันเลย เปิดฉากมาที่ในถ้ำแห่งหนึ่ง มีบางอย่างอยู่ภายในถ้ำงั้นหรือครับ บรรยากาศก็ร้อนเช่นนี้ บางทีอาจจะเป็นเปลวเพลิงที่แท้จริงก็เป็นได้นะครับ เฮ้อ นี่เจ้าคิดว่าเปลวเพลิงที่แท้จริง มันงอกออกมาจากพื้นดินได้งั้นหรือ จึงได้คิดว่าจะเจอทุกๆที่ที่เจ้าไปน่ะ แต่ความรู้สึกนี้มันอะไรกันนะ เหมือนว่าข้าจะเคยมาที่แห่งนี้มาก่อนยังไงล่ะ เสี่ยวหง ท่าทางเช่นนี้ เจ้าคงจะพบสมบัติแล้วสินะ แต่ข้าก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เจ้ากำลังจะบอกอยู่ดี โบโบโบ เสี่ยวหง นี่เจ้าจะพาข้าไปไหนกัน แปลกยิ่งนัก เหตุใดข้าจึงรู้สึกคุ้นเคยเช่นนี้ เสี่ยวหง ช้าช้าหน่อย ช่วงล่างของข้าระบมไปหมดแล้ว ยิ่งเจ้าวิ่งเข้ามาอุณหภูมิภายในก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ฟุตฟิต กลิ่นนี่มันช่างคุ้นเคยยิ่งนัก อาจารย์ เป็นไปได้ว่าบางที ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านอาจจะเคยมาที่แห่งนี้ก็เป็นได้ครับ ไม่ ความรู้สึกข้ามันบอกว่า เมื่อไม่นานมานี้เองนะ ยังไม่นานงั้นหรือครับ หรือว่าที่นี่บางทีอาจจะเป็นจุดๆหือ ว้าเสี่ยวหงนี่เจ้า โดดลงจากหน้าผาแล้วงั้นหรือ หากมันมืด เจ้าก็จุดไฟ หากเจ้ากลัวตกหน้าผามาตายแล้วเจ้าจะมีสกิลเหินเวหาไว้ทำประดับบารมี เพียงอย่างเดียวงั้นหรือ จริงดังที่ท่านว่า อาจารย์ว่างไว้ โว้ว นี่มัน จึง นี่มันสุสานของอสูรเวทโบราณนี่ครับ ถูกแล้ว และนี่พวกเรากำลังอยู่ภายในท้องของมัน ก่อนมันตายอสูรเวทตัวนี้ อย่างต่ำก็เป็นอสูรเวทระดับ7เชียวนะ รวมทั้งกระดูกของมันยังเต็มไปด้วยพลังเปลว พลังปราณธาตุไฟ แต่ว่า ช่างน่าเสียดายยิ่งนักที่กระดูกเหล่านี้ไม่มีประโยชน์แก่มนุษย์ คงเป็นได้แค่อาหารหมาระดับฮ่องเต้เลยทีเดียว เสี่ยวหงมันกินกระดูกพวกนี้จนสามารถพัฒนาเป็นอสูรเวทระดับ4ได้เร็วเพียงนี้สินะ เพียงแค่กินกระดูกเหล่านี้ก็สามารถเลื่อนระดับได้ ช่างไม่ยุติธรรมยิ่งนัก เสี่ยวเอี้ยน เจ้าดูนั่นสิ นี่มันอะไรกัน ข้าไม่สามารถควบคุมเปลวเพลิงของข้าได้ เหตุใดมันจึงเป็นเช่นนี้กัน โอ้ มันเปล่งแสงด้วยละ หรือว่าสิ่งนี้จะเป็น ว้าผี ข้าก็เป็นผีเช่นเดียวกัน นี่เจ้าจะกลัวอะไรกันนักกันหนาฮะ นี่อาจจะเป็นโอกาสของเจ้าก็ได้เจ้าหนู อย่าได้ริบังอาจมาเล่น เยี่ยงนี้ ทีอาจารย์ล่ะครับ โอกาสงั้นหรือครับ ข้ากินมันได้หรือยัง เพื่อที่จะมิให้วิชาสำหรับของตนต้องเลือนหายไปจากโลกนี้ พรรคใหญ่ๆมักจะใช้อุปกรณ์พิเศษเพื่อผนึกทักษะต่างๆไว้ภายในวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นทักษะระดับสูงหรือเทคนิคต่างๆของพรรคตนเอง เสาหินนี้จะต้องเป็นของพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นแน่ สุดยอด งั้นภายในของมันอาจจะต้องเป็นเทคนิคลับ เป็นแน่ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะครับ อย่ามโน ข้าจะรู้ได้ยังไงกันเล่า ข้างในนั้นอาจจะมีเทคนิคลับอยู่หรืออาจจะเป็นสกิลระดับสูงหรือเป็นสกิลระดับต่ำ เฮ้อ แต่อย่างไรก็ตามเสาหินนี้มันดูดพลังเปลวเพลิงของเจ้าเข้าไป แล้วมีปฏิกิริยาออกมาเช่นนี้ บางทีสิ่งนี้อาจจะเป็นเทคนิคหยกต้นตำรับของหุบเขาเพลิงก็เป็นได้ พรรคหุบเขาเพลิงนั้นขึ้นชื่อเกี่ยวกับเทคนิคการใช้พลังลมปราณธาตุไฟ พรรคของพวกเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าอวินหลันเสียอีกนะ พรรคหุบเขาเพลิงแข็งแกร่งยิ่งกว่าอวินหลัน ฮึฮึว้าฮ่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 าใครจะไปนึกล่ะว่ามีพรรคที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านิกายวินหลันอยู่ภายในแคว้นเจียหมานี่อีก ที่แท้นิกายวินหลันก็แค่ใช้พรรคที่แข็งแกร่งที่สุดในแคว้นนี้ ช่างน่าอภิรมย์ยิ่งนัก โลกนี้ช่างมีเรื่องที่ข้าคาดไม่ถึงอีกมากมาย สุดขอบฟ้าจะเป็นเช่นไรกันนะ ตอนนี้ข้ารู้สึกขอบคุณนิกายวินหลันยิ่งนัก พวกมันบังคับให้ข้าต้องหนีออกจากแคว้น ข้าก็จะได้ไปยังสถานที่ต่างๆในยุทธภพ แต่ข้ายังไม่มีโอกาสได้เห็นมัน หลังจากข้าท่องยุทธภพจนแข็งแกร่งแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะกลับมาปิดบัญชีกับนิกายวินหลัน ไหน ข้าขอดูหน่อยสิ ว่าภายในเสาหินนี้จะบันทึกวิชาอะไรไว้กันแน่ จุดจุดจุดอาจารย์ ข้าควรจะทำยังไงครับ หากเจ้าไม่รู้วิธี หลังอย่าได้ทำท่าทางเช่นนั้น หมอไม่รับเย็บหรอกนะ การจะปลดผนึกของพรรคหุบเขาเพลิงได้นั้น เจ้าต้องใช้พลังเพลิงของเจ้าในการทำลายผนึก ฮึ ที่แท้ก็ง่ายเช่นนี้เองงั้นหรือ ตุ่ม นี่มันชักจะแย่แล้วแหละ เปลวเพลิงอสูรของข้ากำลังโดนดูดเข้าไปเรื่อยๆแล้ว เสาหินนี้มันเป็นของหุบเขาเพลิง อุณหภูมิเช่นนั้นยังไม่สามารถทำลายผนึกของมันได้หรอกนะ เสี่ยวเอี้ยน สมบัติครั้งนี้เจ้าจะต้องใช้เปลวเพลิงที่แท้จริงเพื่อปลดผนึกมัน ได้ตามบัญชาเลยครับอาจารย์ เกิดเป็นตัวอักษรจารึกขึ้นมานะครับ เพลิงสวรรค์ลี้ลับ 3 วิถีการเปลี่ยนแปลง เสี่ยวเอี้ยน เราจะเจอแจ็คพอตแล้วล่ะ นี่คือเทคนิคลับของพรรคหุบเขาเพลิง เพลิงสวรรค์ลี้ลับสามวิถีการเปลี่ยนแปลง นี่คือสกิลที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่เจ้าชั่วคราว ผู้ใช้จะต้องมีเปลวเพลิงที่แท้จริงก่อน ถึงจะสามารถใช้มันได้ และหากเจ้ามีเปลวเพลิงที่แท้จริงมากเพียงใด ทักษะนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่เจ้ามากยิ่งขึ้น ฮึฮึดูเหมือนว่าสกิลนี้มีไว้เพื่อข้าโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่มันชักจะแย่แล้ว มีบางสิ่งกำลังจะไหลออกมาจากตัวข้า ข้าไม่สามารถควบคุมมันได้แล้ว นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเสี่ยวเอี้ยน รับไว้นะ ข้าไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นนะครับ ว้าก จุมฟูเกือบโดนฝังทั้งเป็นแล้ว เทคนิคลับนี้จะเป็นการทำให้พลังลมปราณของเจ้าปะทุออกมาอย่างรุนแรง มันอันตรายต่อร่างกายของเจ้าเป็นอย่างยิ่ง หลังจากเจ้าได้ใช้มันร่างกายของเจ้าจะตึงเครียด คงคล้ายกับทักษะของชวินเอ๋อสินะครับ ที่พลังของนางเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเทคนิคที่นางใช้มันแข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังเพลิงสวรรค์ของเจ้าอีกนะ วันรุ่งขึ้น นางก็ยังทำตัวได้ตามปกติ นางจะต้องมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาเป็นแน่ แล้วมันยังไงกันหรือครับ ยังไงข้าก็จะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่านี้ เพื่อเป็นผู้ชายที่คู่ควรกับนางให้จงได้ แฮ่แฮ่เสี่ยวหง ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะ ข้าทำลายบ้านของเจ้าไปเสียแล้วสิ เช่นนั้นเจ้าก็ตามพวกเราออกไปจากหุบเขาเลยสิ หืม เจ้าจะมิไปกลับกับพวกเราอย่างนั้นหรือ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ข้ารู้แล้ว เหตุใดข้าจึงได้รู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นยิ่งนัก มันมิใช่บ้านของเสี่ยวหงหรอกนะ ที่แท้ก็เป็นเจ้านั่นเอง เจ้ามนุษย์แกบังอาจทำลายถ้ำของข้าอีกแล้วงั้นหรือ ครั้งนี้ข้าจะจัดการเจ้าให้จงได้ ว้า ข้ามิแปลกใจเลย เหตุใดถ้ำจึงได้มีสีม่วงเช่นนั้น ข้าไม่ได้ต้องการทำลายถ้ำของเจ้านะ หยุดพูดแล้วรีบวิ่งซะ ก็จบตอนที่ 94 ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไป และคอมเมนต์มาบ้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ